เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผม BLP คนเดิม เพิ่มเติมคือตีกิลเลต รับสมัครสมาชิกกิลนะครับ เลเวล 8 มีสมาชิกอยู่ 6 คนเอง แม่งก็ไม่ช่วยเฮียอะไรกันมาก อ่ะ เสียเวลาตีกิลเลตกันดีกว่า เอา งั้นเรามาตีตัวนี้กัน น้องบลูเบล จัดก่อนเลยสักตัวหนึ่ง ช่วงนี้โทรศัพท์แหลกๆนะครับนี่ เราจัดชุดใหญ่ครับ โดนไปแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ จัดกันต่อครับ เอาจัดชุด อัดเข้าไปครับ กำลังหลักของเราคือ White Tiger นะครับ เน้นชุดใหญ่ครับ จัดไปครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ บอสนี่กระพริบเลยทีเดียว เอาหวดมา หวดมา ไว้จัดไว้ เอายิงดอกนึง ดอกเดียวดับแล้ว หลับแล้ว ดอกเดียวหลับ ดอกเดียวหลับเร็ว เร็ว แหลกนะครับ มอนเยอะจัด เฮ้ย โอ้โห ทันเวลา เอาว่ะ รอบแรกก็ผ่านแล้ว 13 ล้าน กับ 2 ดอกนะครับ แถมให้อีกดอกหนึ่ง ตัวนี้แล้วกันครับ ใครสนใจสมัครเข้ากิลได้นะครับ ตีมั่วก็เอาครับ ได้หมด รับทุกเพศทุกวัยทุกเลเวลครับ ใครสนใจจะ add ไลน์ครับ add มาได้ครับ ใต้คลิปครับ และจะใส่รหัสจะใส่ ID ไว้ให้นะครับ รับหมดครับ ทุกเพศทุกวัยครับ ทุกสไตล์ ทุกเกมครับ เรามาจัดตัวที่ จัดว่าดาบเดียวไม่น่าจะตายดีกว่า สำหรับทีมผมตอนนี้นะครับ สเต็ปเดิมครับ เตะกันไป เตะกันไปครับ อยากให้รามติด skill 2มากๆเลยครับเนี่ย ถ้าติดนี่น่าได้ดาบเดียวตายนะครับเนี่ย โอ้ยโมลี่นันก็ไปนู่นเบิร์ด เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ช่วงจังหวะพีคครับเตะกันละนาวนะครับ เอาครับ เอาหน่อย เอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับ เอาครับ เอาหน่อย เอาหน่อย บ้า ผ่านนะครับ โอ้โห ดาบเดียวไม่น่าตาย แต่กลับตายนะครับ ทีมอย่างผม ทำไปได้ โอ้โห เอาละครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถูกใจอย่าแชร์ อย่า ถูกใจ